ฮัลโหลนะคะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม slither dot io นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไปโหลดมาแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ดูพี่แป้งเล่นก็เห็นมันมันดีนะคะ ก็แบบ ก็อยากเล่นอะนั่นแหละ ก็เลยไปโหลดมา ชื่อนี้นะคะ ใส่ skin เรียบร้อย ไปเล่นกันเลย นี่ค่ะ เป็นหนอนน้อยสีทอง เอ้ยไม่ใช่สีทองสิ สีน้ำเงินลายดาวด้วยนะ ตัวน้อยๆนะคะสำหรับใครที่เจอพี่ก็เอ้ยเจอเราพี่หรือน้องก็ได้อะ ก็ขอให้โชคดีด้วยนะครับ คุณได้ออกกล้องค่ะ ตอนนี้ก็แถวนี้ไม่มีใครเลยนะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนีดิ รออะไร ผมเนี่ยเป็นหนอนน้อยนะครับ รู้ไหมว่าชื่ออะไร ชื่ออะไรอะ ชื่อดาวไง ฮะ แต่ว่านายไม่ได้ชื่อดาวนะ ฉันตั้งชื่อให้นายว่าขิมไม่ใช่เหรอจ๊ะ ก็ผมชื่อดาว คุณมาบังคับให้ผมชื่อนี้ได้ยังไง เออ เฮ้ย ตรงนั้นมันมีตัว ถ้างั้นผมจะไปหาตัวนะครับ เอาตัวชนแม่มเลย ไม่ดีมั้งลูก ทำไมจะไม่ดีอะครับ ผมมันไร้ค่าไม่ใช่เหรอ ก็นะ นี่ไงไอตัวเนี้ยมันจะพยายามตัดหน้าเราอะ เออ อะไรอะไรเมื่อกี้เห็นนะ อะไรอะอ๋อ speed มัน อืม ตามกินอาหารแบบนี้ไปมันก็ทำให้ตัวยาวขึ้นนะ แล้วแบบเวลาไปตัดหน้าคนอื่นอะไรอย่างงี้นะ What the what the fuck What the fuck this shit เฮ้ย อุ๊ย บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ เออ โดนแย่งกูไปดีกว่า กูไม่ยุ่งนะจ๊ะ ไม่ยุ่งกึกกึกกึกเออหักโหบอะเอะ เอะ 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 เฮ้ย เดี๋ยว ขอแก้มือนะ เมื่อกี้คือเล่นในโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยถนัดการบังคับ ถ้าเล่นในคอมมันจะถนัดมาก เดี๋ยวไว้รู้วิธีการลงคอมลงเอาคอมเอาจากคอมมาลงโทรศัพท์เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะ cast ในคอมนะคะ เพื่อได้ง่ายต่อการดูวิดีโอแล้วก็ถ้าลงเป็นเมื่อไหร่ก็จะเอามาลงไว้ต้นตัวอะไร โอ้โหพระเจ้าแล้วนั่นมันพวกเดียวกันนี่หว่า ใส่ skin เหมือนกันเลย คิดว่าสวยเหรอ คิดว่าใส่แบบนี้มันดูดีเหรอฮะ ฮะ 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 อะไรลูกนี่แน่ปาดหน้าเลย ปาดมันไม่โดนหรอก <laughs> จึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เกือบแล้วไง กิน speed ตรงเนี้ย มันจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น เพราะว่า speed ของมันเนี่ยใช้นิดเดียวนะ แล้วก็ถ้าเรากินไปเนี่ยทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นได้เหมือนกัน มันก็ถือนับเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ที่แบบ เอออาหารชั้นดีอะไรประมาณเนี้ย ขี้ว่างั้นเถอะ ใครที่กินข้าวอยู่ไม่ควรจะดูเลยนะเนี่ย พูดจริงนะ คือพูดถึงสิ่งที่กินไม่ลงเยอะมาก ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ปิดไปก่อนเลย ไม่ทันแล้วมั้ง ตอนนี้ก็คนเล่นนี่คือ หัวร้อนไปหมดแล้ว ตอนนี้เอาน้ำราดหัวอยู่ โอ๊ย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 อะไร อะไรจ๊ะ อะไรล่ะจ๊ะ นี่ นี่มันคือตัวเราแบบ โอ๊ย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 เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง ตัวผิวมากเลยอะ <laughs> คือวันนี้เนี่ยเป้าหมายก็คือจะมาทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คือเนื่องจากไม่ได้แคสเกมนานมากค่ะ กล่อง สามจี ที่บ้านแม่งพัง กล่องอินเทอร์เน็ตนั่นแหละพัง ใจล่มสลาย เล่นเน็ตไม่ได้หลายวันเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็หยุดแป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้ปิดเกมกระทันหันนะคะ เพราะว่าอาเซิร์ฟหลุดนั่นเอง และนี่ก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมนึงเลยนะ ก็คือเป็นเกมแบบแนวน่ารักน่ารักนั่นเอง เหมือนของพี่แป้งไอ้ไททันประหลาดเลยนั่นน่ะ นี่เป็นการเก็บแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคราวนี้จะเป็นแมวนะคะ อันนี้คือสะสมมาได้หลายร่างแล้วเหมือนกัน กดตรงนี้เพื่อให้อาหาร ก็เมื่อกี้ที่ไม่ไม่อยู่เนี่ยก็คือไปเอ่อ พักหายใจนะฮะ เมื่อกี้เห็นเกมขยับก็แสดงว่าน้องมาเล่นนั่นเองอะ <laughs> นั่นแหละนะคะ ก็คือจังหวะนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้กางเกงก็เอ้ยไม่ใช่กางเกง <laughs> โรงเรียนเปิดเทอมพรุ่งพรุ่งนี้ไปหอนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่อัพคลิป เดี๋ยวจะอัพคลิปทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้ามีโอกาสนะ จะอัพทุกๆเสาร์อาทิตย์เลย เนี่ยน้องแมวซนไปเรื่อยเลยอ่ะ เฮ้ย น่ารักมันละ หลายคนก็ถ้าอยากเล่นก็ก็เดี๋ยว ไปหาดูชื่อเกมนะคะ เกมแมวน่ารักนั่นแหละเจอ อันนี้จะขึ้นป้ายโฆษณานะคะ จะกดอะไรไม่ได้ โอเค หยุดสักครู่ ฮัลโหล ถึงแล้วนะคะ และเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวยันเดเระอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือ High School Simulator นะคะ วันนี้จะมาส่องอัปเดตนะคะ ว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างหลังจากที่เราอัปเดตไปประมาณสามครั้งได้นะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีอัปเดตมาอีกเลย ก็คิดว่าน่าจะมีอัปเดตอะไรเยอะแยะนะ อ่า ชุดนักเรียนเราถูกเปลี่ยน แหลกขึ้นด้วยอ่ะ ตรงนี้มีจุดเปลี่ยนเสื้อ อ๋อ แล้วจะแบบ อ่า อัปเดตมาก็น่าจะเยอะอยู่นะ โอเค ถึงตรงนี้เราจะตัดนะคะ เพราะว่ามันนานนะ เพื่อ ขึ้นเพื่อ ตัดเลย โอเค มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะ โอ้ยแหลกสุดๆเลยอะ ชึบ โดดขึ้น อ๋อ ตรงนี้ก็แสดงว่าไม่ค่อยแหลกอะ น่าจะแหลกเพราะรุ่นพี่นะ โหมดเมิดนี้นะครับ โหมดสิจ๊ะ นั่นแหละ เราชอบโหมดนี้มากที่สุดเลยนะ เพราะว่า อ่า มันจะเป็นโหมดที่สามารถหนีจากพวกตำรวจ พวก เด็กนักเรียนที่จะมาจับเราอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถหนีได้ทันที คือใช้เวลาที่ฉุกเฉินจริงๆนะ เวลาแบบเล่นๆก็ใช้เหมือนกัน มีบนหลังคานี่ ตรงนี้ก็สระว่ายน้ำนะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนเดิม ไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ อ่า ตรงนั้นอัปเกรดเป็นสนามบอล ตรงนี้ก็มีทางเดิน มีพวก อ่า เสาธงเคารพธงชาติ นั่นแหละ มีแค่นั้นเหรอ นักเรียนใหม่ก็ไม่ อ๋อ ตรงนั้นมีไอ้นี่ด้วยไง อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะสามารถ อ่า เอาศพเนี่ยไปทิ้งในชักโครกได้นะคะ ชั้นล่างสุดจะมีห้องน้ำใช่ไหม ถ้าเกิดลากไปกองไฟไม่ทันก็ต้องลากไปชักโครกก็ได้นะคะ คืออันนั้นเป็นทฤษฎีที่ไม่รู้จริงๆ นั่นไงมากันละ เรียกใครสักคนดีกว่า เนอะ หาคนหนึ่ง โอเค ได้หนึ่งคน หนึ่งคนเธอจ๋า กด Add Object นะคะ เพื่อเป็นการหาอาวุธที่ต้องการ จักรยานก็มา ซึ่งบอกว่าใน เอ่อ ทำ ทำแบบนี้เนี่ย เรียกอาวุธอะไรทั้งหลายแหล่นะ ก็คือถ้าหัวหน้าชมรมต่อสู้เห็นก็จะแบบวิ่งเข้าหาเราทันทีหรือแม้กระทั่งที่เราปั่นจักรยานนะฮะ เขาอาจจะคิดเป็นอาวุธหรือยังไงก็ได้ค่ะ มาตรงนี้ลูก มาตรงนี้ คนหนึ่งก็ได้ ทำไมมันชอบติดบั๊กจัง โอเค มีเสียงเปิดแข่งนะฮะ คือเสียงน้องเล่น iPad นะฮะ <laughs> iPad เราเนี่ยแหละ มา พอมายืนกันตรงนี้เสร็จ
เปิด
ทำการสังหารค่ะ
ไปดูกันนะคะพี่
สังหารทิ้ง รออะไร
โอ้กันนี้ก็รอ
โอเคแล้วก็ลากศพไปก่อนที่รุ่นพี่จะมา เพราะว่าถ้ารุ่นพี่มาเนี่ย เขาจะลากศพไปที่โรงพยาบาล นะ เพื่อไปชันสูตรศพ อะไรสักอย่างนั่นแหละ ทำไมเกมมันแหลกงี้วะ จำได้ว่าไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ หนีขึ้นต้นไม้ค่ะ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับหนีรุ่นพี่นะคะ อุ้ยยืดยืดยืด ลูกใจเย็นลูก อุ้ยมันยืดอะ ฮึบ มันยืด ยืด ต้องหนีขึ้นตรงนี้จริงๆอะ คือ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าแกจะยืดขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันยืด นั่นไง โอ้ย กกน.ไม่เอา ไม่ดู ไม่ดู ต้องขึ้นไปตามที่มันยืดเหรอ โอ้ย มันจะยืดอะไรขนาดนั้นวะ เหลือแค่ครึ่งตัวเนี่ย ฮะ อืม ก็ขึ้นไม่สุดนะ มันติดอะไรอ่ะ มันยืดจากตรงไหน รู้แล้วมันติดอะไร โอเค ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าเรียนหมดแล้ว ซึ่งเป็นทางออกที่ดีนะคะ ที่เราจะเอาศพเนี่ย ไปไว้ในห้องน้ำ ซึ่งรุ่นพี่อาจจะเข้าไปได้ก็ได้นะ แต่ถ้าเรารีบเผาเนี่ย รุ่นพี่ก็จะหาศพไม่เจอนั่นเอง แล้วเราก็จะได้คิวด้วย
ไม่
เนี่ยเกมมันแหลกแบบสุดๆเลยอะ แบบกระตุกอะ เออ กระตุกมาก โอ้โห มาได้ยังไงเนี่ย ฉันมาได้ยังไง My God this shit มันเริ่มไล่ล่าเราแล้ว เฮ้ย เราโผล่มาชั้นนี้ได้ยังไงอะไอคนตรงข้างหน้านี้ไม่สนใจหน่อยเหรอ
ดูดู
ไม่ คือศพมันมาอยู่ตรงนี้ เธอ เธอสนใจหน่อยสิ
ประตูโอ้ย
คือ คืออะไรอ่ะ ศพมาอยู่ตรงนี้ ลากได้ไหม ลากได้ฮะ ลากไปทั่วโรงเรียนได้ไหม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวตำรวจจะมาในไม่ช้านะ เราต้องรีบแล้ว ไว้ศพมาตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วศพก็จะหาย ด้วยการบั๊กของมันนะฮะ หายไปเลยแบบไร้ร่องรอย จะไม่เหลือรอยเลือดหรืออะไรทั้งสิ้นนะ ตำรวจมาก็จะหาอะไรเราไม่เจอแล้วหาหลักฐานฟ้องเราไม่ได้ นี่คือข้อดีของบั๊กตรงนี้นะคะ ทำตัวแนบเนียนกัน แนบเนียน แนบเนียน โอเค เราขอหยุดชั่วคราวนะคะ เพราะว่าวิดีโอแหละจะถึงขีดจำกัดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้จุใจกันไหมสำหรับสามเกมที่แนะนำไปนะคะ ก็คือไม่ว่างจริงๆ เดี๋ยวจะลงอาจจะได้ลงคลิปเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าไปอยู่หอเนี่ย แล้วก็แบบโรงเรียนมันไกลไง อยู่หอมันไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ cast ด้วยนะคะ เพราะให้เล่นมือถือเป็นเวลานะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็โปรดกดไลค์นะคะ ชอบมากๆกด sub กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเสาร์หน้ามาลงคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย